ันถามพอใจว่าบ่อยากเวียกบ่เรียกอีกอยัง้งโอ้ยเวียกงานสบายได้เงินดีหูหูตึ้งเลยแหละงานสบายได้เงินดีเรียกเกี่ยวกับยัง้งนี่เด้เดี๋ยวมันกนส่ทรงหูใหส่ทรงหูใหนน้่วันอันนี้วันอันนี้วันนั้นนี้สิได้ไปไปสัมมนาคือจังได๋เออขันตัวจะหูรายละเอียดะ่ะเดห๋ยวเฮาสิให้ตัวอดไล์หาหาผู้นึงก็คือแบบคนไทยแต่งตัวดี อ่พูดินะะเข้ากระว่ามันงานอีงังงานอียังแล้วก็เลยว่าเอาขันโต้บู้จักแหละตัวลองเซิร์ชเข้าไปใน youtube ว่าพิมพ์คำว่าบอสพ่ออ่าพ่อตีชิเขาสิมีรถสปอร์ตรถหรูเกี่ยวกับบริษัทนี้โตที่ฮากาําลังสทเฮ็นนี้มื้อนี่ยพรจก็ได้แอดไลน์เข้าไปเนาะก็ได้ศึกษาได้ศึกษาเล็กน้อยตอนนั้นก็หูตั้งและกลับมากลางคืน จนไม่ได้รับบ่ได้นอนมันได้ยินคําคมคํานึงที่ว่ามันกินใจแห้งทํางานผิดที่สิปีก็ไม่รวยโอ้ตัวนี้มันถือกับเฮามันมันถือในแบบเป็นอย่างเฮาคือมีกําลังใจมีไฟในการที่อยากจะห่วมงานกับเดอะไอคอนกรุ๊ปนี้ก็เหตุผลก็คือตัวนี้ ใจขอแก่หน่อยหนึ่งเดอ้อแต่ก่อนน่ะว่าใจบ่บฮู้แล้วก็จำชื่อบ่ได้ว่ามันเป็นบริษัทเดอะไอคอนกรุ๊ปจำได้แต่ว่าพ่อตีซิปเพราะว่าฮาการจำได้กับในตอนที่เป็นข้าวนี้ไปฟังกันต่อสบายดีพี่น้องพอป,ปายเบริรดสุขุสุคนเดี๋ยวว่าใจมีเรื่องเล่าสุฟังเกี่ยวกับบริษัทเดอะไอคอนกรุ๊ปนี่แหละที่ ตอนปวจัอยู่เมืองไทยตอนนั้นปวจัยติดแห้งอยู่เลยติดจนแบบกินบ่ได้นอนบ่หรับ่นละเรื่องการลงทุ้นในการหาเงินทางซื่อออนไลน์ขอเอา่้น้ำในไอคอนกะรุ๊ปเนาะอันนี้ที่ว่ามาบริเวณตกในผู้เสียหายอยังดอกแต่ว่าเดอ๋ไอคอนกรุ๊ปเป็นผู้ที่ให้ความหวงังให้แบบให้มีไฟตอนนั้นเดี๋ยว่วจัชีเล่าสู่ฟัง เลยกบไปาสาเหตุเป็นใดๆเว้าเลยเนาะที่เฮาเว้าซื้อบริษัทแต่ว่าเฮาบริเวนผู้เสียหายหรือว่าผู้อีอย่างผู้เขาร่วมอีอย่างได้ทั้งนั้นแต,แต่ว่าเกือบซื้อเกือบซื้ออันนี้ในเราประสบการณ์เกือบได้ไปสัมมนานำบริษัทเดอะไอคอนกรุ๊ปคือจังสิประมาณ5-6ปีที่แล้วตั้งแต่ตอนนั้นก็น่าจะพ่อตีิเจ้าของ c e o ของเดอะไอคอนกรุ๊ปเนี่ย ออกรายการตรีสิตั้งแต่นั้นตอนนั้นป่าใจก็อยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านแล้ววันนี้ตอนนั้นไปกรุงเทพไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้ววันนี้ผู้ที่มีส่วนห่วมในอันที่เกือบดึงป่ใจเข้าไปในวงการตัวนี้นะกับผู้นี้แหละถือว่าเป็นผู้ที่สําคัญเลยเดี๋ยวป่ใจสิญเาราเนี่ยใจเดินทางไปฮอดสวานนารรค์เขตเนาะพอดีฮอดสวานนารรค์เขตปุ๊บแล้วก็จำพาสปอร์ตพอดีจำพาสปอร์ตอยัอนด่านฟังเล่า แล้วพ่อผู้ใช้สองคนสองไอ้น้องกัในต่อมากก็คือเอิว่มามู่กันในหูจักในการในรถทัวร์พี่น้องในรถทัวร์ในน้ำที่ว่าคนที่จะไปสู่งานอยู่เมืองไทยประเทศไทยคือกันกัคอเบอร์คอไล่นั่งน้ากันเด้บัดนี้พ่ใจไปฮอดอันกรุงเทพเฮดเวียก์กติต่อห่างกันอยู่กับผู้นี้นะในตอนนั้นบ่ใจน่าจะ ไปต่อบตรบหรือว่าหรือว่าอยู่ในรถมีจำได้อยู่คืออยู่ในประมาณรถทัวร์นี่แหละน่าจะไปทํางานมีข้อความหนึ่งเด้งขึ้นมาปุ๊บใน Facebook Facebook เก่าด้นี่บริษัทขาได้เด้งขึ้นมาปุ๊บว่าเออเพื่อนเฮ็ดยังยู่ทักหาบ่ะใจผู้ที่จะมีบทบาทในที่ระใจชีเลานนี่เฮ็ดยังยู่บบได้เฮ็ดยังอันน่าจะเดินทางไปเฮ็ดเวียกเนาะสมุติจืเดินทางไปเฮ็ดเวียก เออบอยากเฮ็ดเวียกบ่มันมันถามบรจิจา่ะบ่อยากเฮ็ดเวียกบ่เวียกอีหยังโอ้ยเวียกงานสบายได้เงินดีหูหูตึ้งเลยแหละงานสบายได้เงินดีเวียกเกี่ยวกับยงังนี่เด้อ่าเดี๋ยวมันก็นส่งหูมาห้สร่งหูปให,วห,ปห้วันอันนี้วันอันนี้วนันนั้นนี้สิได้ไปไปสัมมนาคือจังไ๋เออคดตัวจะหูรายละเอียดแหละเดี๋ยวเฮาสิให้ตัวแอไลน์หา หาผู้นึงก็คือแบบคนไทยแต่งตัวดีอ่าผู้นี้นะพเจ้าก็ะบอกมันงานอีหยังงานอีหยังแล้วก็เลยวอาเออขันโต้บูจักแหละตัวลองเซิร์ชเข้าไปนี่ยูทูบว่าพิมพ์คำว่าบอสพอ่ออ่าพ่อตีสิปเขาสิมีรถสปอร์ตรถหรูเกี่ยวกับบริษัทนีโตที่ฮ่อลังประเทศนี้มาเนี่ยพรจาก็ได้แอดไลน์เข้าไปเนาะก็ได้ศึกษา ได้ศึกษาเลขในน่อยตอนนั้นก็หูตั้งและกลับมากลางคืนเนบม่ได้รับบม่ได้นอนมันได้ยินคําคมคํานึงที่ว่ามันกินใจแห้งทํางานผิดที่10ปีก็ไม่รวยโอ้ตัวนี้มันถือกับเฮ้ามันมันถือในแบบเป็นอย่างเฮ้าคือมีกําลังใจมีไฟในการที่อยากจะรวมง,งานกับเดอะไอคอนกรุ๊ปนี้ก็เหตุผลก็คือตัวนี้ อยากมีโลดอยากมีเฮือนพ่อตองมาทํางานรับจ้างอยู่ประเทศไทยมันก็นโดนหลายปีเบิง YouTube, บ้งยูทูบเบิ้งทุกตอนสัมภาษณ์ทุกตอนเลยนะตอน่อกนกับอซพ่อตีซิบนี้ขออนุญาตเอิ้นพ่อตีซิบเนาะเพราะว่าจําในตอนนั้นเลยเขาเอิน้นเดวนี้เลยว่าเล่าพอแม่เล่านะเฮดเวียก็าสางต่เกาปพบครัวทุกย่างเจ้าของนี่แต่เดี๋ยวนี้ก็คือ บ่ใจได้ศึกษาเบิ่งต่มในเพศในไล์ในอย่างแต่ก่อนเบิ่งโอ้ในนี่แหละเส้นทางตัวนี้แหละน่าจะเป็นเส้นทางที่ไปสู่ความสําเร็จบ่าใจก็ได้ไปล่มกับอันตอนนั้นอยู่่ซูซูกิแต่โบขอบอกเนาะอยู่เลยยันแถวๆแถวโรงพยาบาลเปาโลไปมันมีหัวหน้าสร้างแล้วก็มีทีมสร้างกับหูจักกันล่มกันอ้ล่มกัน,ม,กนมีอย่างกับแบ่งปันกินกินอยู่กับอบ่าใจไปคนเล่าเนาะแต่ว่า ชุ่มอ้ายอ่เด็กสั่งกับสิเป็นแบบคนไทยหมดพ่อพจก็ได้ล่มกับเขาพี่ไปถามพี่อ่ะคนหนึง่งพี่พี่เสื้อไหมพ่อจ๋ดีว่าแบบเป็นคนมีมีไฟแห้งนะตอนนี้แบบเห็นแล้วกูต้องได้ก,กตูต้องมีจากไดนก็ต้องต้องมีต้องรวยมาถือท่างแล้วพอเขาได้เบิง่งโตทํางานผิดที่สิบปีก็ไม่รวยเด้มีการเขาเบิง่งในการตลาดหรือยังเขาเบิ่งไปละพี่พี่เสื้อไหมคนเรานี่ทํางาน ผิดที่สิบปีก็ไม่รวยพี่เชื่อไหมไปถามอ,อ้ายอันคนาสัง่งเราแบโอ้น้องอันนี้สำหรับพี่นะก็ไม่ไม่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เชื่อแน่บุเชื่อแน่เรากค่คนข้างจะบุอยากเชื่อปันใดแต่บ่ใจนี่เราแน่เบึงแววตาปอใจแบบลุกว้าวลูกกระโชนแล้ว,วอะเขามีความหวังเราก็บุอยากว่าวว่าบุอยากตัดเท่าจังสั้นตัดเท่าจังสี่นะแล้วแต่ตามเท่เาคิดเล่าก็ บ่ได้ถามว่าคำแนนํำอย่างแล้เราก็บริว่าวอย่างนั้เราก็ยิ้มซื้อก็ไม่แน่เราว่าอย่างนี้ก็ไม่แน่เราก็ยิ้มสี่แ,แ,สสแบบนั้นในน,นึงก็เข้าใจว่าเออเราบอยยากเสื้อปไปไหนเขใจก็บอาตอนเนาะแต่ผมผมเสื้อนะถ้าเราทํางานผิดที่สิปีก็ไม่รวยผมก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้เบิ้งเอออันผู้นี้ผู้นี้ตอนนี้คอยกําลังสีเข้าไปห่วมสัมมา,าคือก็บ่ใจจริงเสื้อแห้งนะเด้อเสื้อแห้ง เสื้อแท่เสื้อวาอันนี้ก็คือบริเกี่ยวกับโดนหลอกหรือโบดีโดดหลอกมีบัจจัยแอดไลน์ไปหาคนหนึง่งเราแต่งตัวดีแต่งตัวใส่สูทใส่ยังกับเป็นผู้ช่วนนั่นแหละว่าจันแต่ว่าที่บัจจัยฮู้ฮู้จากเพื่อนอีกคนนึงที่ฮู้ฮู้จักกันนั้นระหว่างรถทัวร์จากสวรรค์เขตไปกรุงเทพอะไรผู้จักตอนนั้นแหละแอดไลน์ไปแล้วก็ว่าเอออันนี้เป็นโอกาสที่ดีได้เราล่มกับบัจจัยนะคนผู้จักกันเป็นโอกาสที่ดีไร ขัาเจ้าสิไปแหละเจ้าตัดสินใจเด้ออ่าในการไปนี่บริสียเงินจะกีบว่างไงกับเมทีมกับแม่เจ้าจะบริสียเงินจะกีบค่ารถไฟฟ้าเจ้าก็บริสียค่ารถไฟฟ้าเขาไปในงานลุงแรมกับบริสียเงินเจ้าไปฟังฟี่อย่างฟี่มีข้อคิดจะสอนเขาเสิเอาผู้ประสบผลเ็จขึ้นไปในเวที ประกาศไหมแบบนั้นนะคืดแล้วเนาะมีดาล่าคนนั้นมีดาล่าคนนี้อันไปในห่วงานเนี่ยือวางานกับเวียกตัวนี้ความเชื่อถือสูงเด้มีแต่ดาล่าดังๆตื่นเต้นน,นั่นนอนแลลวนอนกับนอนบลาบแลลวเบิดขึ้นลายมื้อแล้ววันอาทิตย์นี้ต้องไปตัวเองพระเดชเวียกยวนตอนนั้นอยู่แถวๆอันโรงพยาบาลเปาโลนี้จะต้อง ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์แต่วันอาทิตย์เนี่ยยุดยุดแต่ว่าพ่ะจาก็ต้องได้ไปเฮ็ดเบี้ยกอยู่ทางลั่มคำแหงต่อเพราะว่าเจ้าหน้ายอันเดียวกันเด้พ่ะใจบ่จยบอยาคยุดยุดเมื่อนึ่งกับบรยุดเรื่องการเฮ็ดเบี้ยกนะเฮ็ดจังด๋และมากกุมคำว่าตีนไก,ก้นภา,า,า,ากนะพี้องบอขอนุญาตตีนไกลนภา,ากเลยแหละว่ากูสิเฮ็ดจงังได๋บอขออนุญานว่าคำบ่ญ่ะกูสิเฮ็ดแนวไหกูสิเลือกเส้นทางตัวนี้บอ หรือว่าไปสัมมนาก่อนคันทิไป,ปสิได้เงินสามร้อยฮันวันหนึ่งสามร้อยได้ตัวเองเหตุวิบัคันไปก็พอสิได้ยข้อคิดบัณฑิพตพอโตไปใจก็เลยตัดสินใจว่าบ่าไปเดี๋ยวนี้หาเงินก่อนสามร้อยนี่อดเอาก่อนเทื่อหน้าในรอบเทื่อหน้าติไปบัณฑิตมู่อันผู้ที่แนะนํามานะี่ยมู่ตัวฮู้จักกันในคนลาวเฮือนนะเขาไปไปสองไอ้น้องไปแล้วก็ เขาทายหูมห้เขาใส่สูตรข้างในได้ช่องช่อง้องน้องกับใส่สูตรข้างในตัวว่ใจพ่อยวนทางนะน้ำรดนะใส่สูตรโอ้ก็อบอกดีๆนน,นี้ถามเราว่าตัวที่เฮ็ดบเด่เฮ็ดเวียกบันนี้มันหาบได้อีกแล้วบ่มีเวียกอยู่ใส่ได้ชิหาได้สำนีเฮ็ดได้สำนีมันนี่ว่าใจก็ได้เขากุ้มลายเขากุ้มลายแบบหลายๆอย่าง กับมันมีคนดเล่าแต่ก่อนเขาเล่าเรื่องเล่าชีวิตแต่ละคนนะเขาเล่าซะฟังว่ายู่ในลายกลุ่มหลายวะเคยไปทํางานอยู่ปัจจุบันก็นอยู่ในกรุงเทพแต่ว่าฮเฮเบียก,ก็สร้ง่งแต่ตอนนี้กับมีนั่นมีนี่แล้วกับชื่อเครื่องจากบริษัทนี้เอามาขายได้กําไรโดยเครื่องเรต้องแพ็คไปซะ,จะเครื่องนะสมมุติว่าเขาโพสขายแล้วมีออเดอร์มีลูกค้าสั่งเอานะ เฮาบ่าจะเป็นต้องไปหับเครื่องมาก็คือว่า,วายัางไงมีแต่ส่งรายละเอียดให้ทางอันสำนักง,งานผู้ที่จัดการอย่างอะเกี่ยวกับอันนี้แล้วเพิ่นที่ส่งให้เองหฮาว็ไดเดิดดได้เบร์เปอร์เส้นคขามชสั่นแบบอันนี้แต่ว่าก่อนอื่หมดนี่ก้อนจะเข้านี่ก็ต้องไปสมัมมนาก้อนอยู่โรงแรมผ,มผมว่ใจน่าจะขึ้นอยู่แถวๆบางนาเพื่อนให้ไปขึ้นที่บางนาลถอันขันจับโบพิษได้ขึ้นก่อน ต่ว่ามูสองคนนี่อยู่แถวเขตอันพญาไฟเม่นโบพญาไฟเลยเนี่อย่างว่ะแถวแถวนี้เข้าไปปัจจัยประไปเนาะคืดเลยบป็นี้กินกบบระโบได้นอนกระบ,บรอเว่าใส่มู่เพื่อนห่วมงานน้ากันกระว่าว,ว่าโอู้เฮาสีเห็ดเลยเฮาสีโบ,บยุดแต่เท่าน,นี้เฮาเห็นแววเขาเฮาบอกตอนนี้เฮาเม่เฮาบบได้ไหนมาดูดท้ายก็ตัดสินใจกันยอนว่าเม่นอยู่ก็จริงอยู่แ่บ จ้าไปสัมมนา,าแบบอย่างมีดาลงดาายอย่างหลายท่านนะเจ้าอจาจจะบริเสียเงินจะก,กิบแต่ว่าเขามาคืดเบิ้งแต่มันก็เป็นไปบ่อดได้ที่จะไปแล้วเขาสิบุซื้อเครื่องนะคือตัวนี้เขาเช้เงินยูใส่ซื้อเขาว่าคันซื้อกับโบเกินห้าร้อยอันผู้ที่ติดต่อแบบสัมมนาหนาก็แมนอันแม่ทีมกับแมนซื้อกับโบเกินห้าร้อยซืบบ้อมาลองขายเบิ้งเขาว่าไปเนี่ยนะจะได้เงินห้าร้อยสำหรับเขามันกนห็หลายหลายเกินไปนะ อ the ันนี้ยังยังบ่ทันจบแต่เพียงดอเดี๋ยวสิเล่าอีหยังหลายๆอย่างสู่พี่น้องฟังอยู่ก็เลยตัดสินใจก็เลยถามเขาเบิ่งถามเป็นระยะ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 อะยกมันก็เออดีอยู่ว่ะหมู่ก็ว่าดีอยู่ก็โอเคอยู่ด้เพื่อนเอ้ยแต่ตอนนี้ยังหาพยายามหา l i n หาเฟซที่คืติดต่อกันเฟซเก่านจักื่อนี่แหละจําบ่ได้แบบเฮาบ่ได้สนิทกันแค่ฮู้จักกันในทางแล้วก็เป็น Facebook เก่า ชื่อจริงกระลืมแล้วเดีนี้จําซื้อบ่ได้เลยแต่ว่าท่าว่าเพื่อนสองคนนั้นที่เห็นเนาะที่เขาเคยพ่อกันในรถโดยสารเด้ยกับประกาศตามหาหมูเลยก็เอามาเล่าชาวฟังในหลังจากเหตุการณ์นั้นมันเป็นแ้วไรเห่าอะไรเป็นผู้ที่แรกเฟสแรกอย่างกันแล้วก็เห้าเป็นผู้ที่โตส่วนส่วนไปเข้างานสัมมนาตอนอยู่อยู่กรุงเทพน้อกันเระมาห้าป,ปีที่แล้วนะ คันว่าได้กับติดต้มาแนมมาพูดคุยร่วมกันเขาก็จะหู้กันพอได้เชาามาเราต่อเติมกันซะสำหรับเฮาก็คือจบแต่ในท่านั้นในเรื่องอันอันนี้เฮ่ากับติดต้หากันกับเขาห้างห้างหง้หางออกห้างออกคือบริษัติดต้หากัน,กนเลยจนหอดปัจจุบันนี้แต่ก่อนบรใจยกับเฟซเขาบ่ได้เลยแล้วก็บ่ได้เลยนะคือจังซี่เนาะอันนี้คือบรใจ่ายมาวบา เดือไอคอนกรุปดีมันบอดได้เกี่ยวกันกับอันพระเจ้าถืลอลกหรือว่าเขาถึกลอกอะไอย่างพระจ้บอไดว้ว่าก็คือในตอนนั้นคือมาเว้าในมุมมองว่าเกือได้ได้ไปห่วมงานนําเพราะว่าพระเจัยก็มีความหวังเนาะความหวังบอลว่าแต่ละคนแต่ละคนบอดนั่นบอดนี่มีรถซูเปอร์คาร์มีเฟอร์รารี่มีอย่างพระจเบิง้งตลอดเลยเบิ้งจนบอดได้รับบอดได้นอนคนเฮาในเมื่อ ห็นแบบนั้นมันคนเฮานลักเนี่ยยังเป็นคนเล่าเขาไม่ได้เลือกเลยว่าเป็นคนเล่าเป็นคนชาติใดเขาไม่ได้เลือกเด้ผู้ใดก็ได้ที่จะมาห่วมงานนําบริษัทนี้นะคือว่าบริเกี่ยวกับเขาหลอกเขาบไิหลอกอะไรอย่างได้หรือบ่ได้าองบรจักสิี่สุดแต่คนั้นคือมันเป็นแบบน้ำนีเด้เฮาก็ได้เบิ่งข่าวแล้วก็เลยแบบมาย้อนเมืองแต่ก้อนน่ะของเุญาตเนาะบ่ใจบ่จื้อหนาโต บริษัทนะี่ยไม่ค่อยจื้อไปเลยจื้อแต่ว่าพ่อตีซิบหน้าแล้วบริเมนแนวนี้ก็เห็นอยู่ในติ๊กต็อกเหมอันบอทบอทพอเดยไอคอนเห็นอยู่แต่ว่าบูจื้อหน้าเราหน้าเราตะกอนบริเมนแนวนี้ตอนเราออกตีซิบตะกอนนะบูจื้อก็เพิ่งจำมาเอกกับมาเลื่อน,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 นเฟซเบิงแล้วก็จึงขึ้นเห็นในตัวนี้คือว่าในตัวนี้เนาะก็คือบริเกี่ยวกับแบบแบบแร,รูปคดีแบบไปลอกลวงอย่างไผรบริเกี่ยวบริใจหนึ่งมาชี้ย่ำมีเดอร์ยัน กันไว้เนาะบัใจบัได้แมนทึกลอกแล้ววัใจกับบัวได้คืดว่าบริษัทสิลอกพอเห่าวัวได้มีประสบการณ์บัได้เคยห้อมงานกันก็แค่คืดซื้อคืดอยากไปเฮ็ดเพราะว่าเฮามีความฝันและกำลังใจอยากขายเครื่องออนไลน์เห็นเขามีรดรูลดอีกอย่างซื้อในขอตัวนี้แล้วก็มุง่งตัวที่ว่ใจจิตหากันว่าจะกับวัวหู้ว่าชีวิตของขาเจ้าเป็นแนวดายเช็ดของเจ้ากับ ดีขึ้นบ่ยอย่างพอใจกะบ่หู้เด้อตัวนี้เด้อมาเล่าในมุมมองที่ตัวเกือบได้ไปห่วมงานมาสันซะเกือบได้ไปห่วมงานกับอันบริษัทเด้อไอคนชื่อเว้าว่ใจว่าชสัดเจนเด้อกันบริเวณยันเขาฟ้องแต่ว่าอันนี้ประสบการณ์ของเหาโดยตรงแต่เหากับบริษมีแบบเออประสบการณ์เออถึอผู้นั้นหลอกผู้นี้หลอกบุมีผู้ใดหลอกเหาทั้งสิ้นพอว่าเหากับบริษไปเด้ อันนี้เล่าประสบการณ์ช่วยน้องฟังซื้อ,อแต่ว่ามันมีบริษัทกลุ่มไล่ตัวนึงเนาะอันนี้บกเกบ,เ,บกเกียวกับเดอคคอนเลยบบเกียวเลยแต่พอใจจำบอได้มันมีเอฟซีนี่แหละที่แนะนำพอใจมาให้ให้ขายเครื่องออนไลน์ตัวนี้วางปีกอนปีแล้วนี้บริษัทตัวนี้ก็คือเดี๋ยวพอใจชี้บอกนั้นนั้นนโยบายให้จังกซี่พอใจอยากขายเครื่องออนไลน์ก็มีคนนึงติดต่อมาหาก็คือ ให้พอใจเขาไปล่มในกลุ่มลายเขาฟี่เขาว่าให้พอใจเขาฟี่ก็เขาไปฟี่พอใจก็เพื่อนแนะนําเนาะก็คือในมันเป้าหมายมันบุคือกันอย่างเส้นพอใจเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปฟังกระเจ้าล่มกันก็คือมีคนเล่านี่ได้ประสบผลสําเร็จในด้านการงานตัวขายเครื่องนี่เครื่องตัวนี้คือเป็นจังสิจางเส้นเข้าไปชื่อเครื่องเข้าเขาได้เป็นซมาชิกแล้วสัมมชิกแล้วล่ะ ซื้อเครื่องเขาจะได้มีส่วนลดซื้อซื้อทอน,นั่นเขาจะได้ส่วนลดท่าน,นี้เท่าน,นี่เอาเครื่องมาขายนะแห้งซื้อแห้งลดวัชนซะนโยบายของมันก็คือแห่งซื้อแห้งลดแห้งซื้อแห่งได้ขายก็ได้กําไรแบบนั้นขนันเอาซื้อเครื่องอยู่ตามฮะหันจับรพสินค้าเครื่องมีผู้นึงที่เล่าสูฟัง่งเราประสบการณ์สูฟังตัวนี้นะเราว่าหลังจากเข้าไปในกลุ่มลายแล้วเพิ่นว่า ขณะเขาไปซื่อเครื่องในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าอยู่เซเว่นหรือจู้านค่าอย่างนี้เขาโบได้ได้อย่างขึ้นได้ผลวันวดีวนี้แต่ว่าเขาซื้อเครื่องในตัวนี้มีส่วนลดแล้วเขาหาคนมาได้มาตืมอีกเขาเฮงได้เปอร์เซ็นต์มีแต่เรื่องดีกับดีก็คือสิ่งที่บาใจแบบฟังแล้วมันโบเมนก็คือในคอตัวนี้มันมีอาจารย์สอนเนาะเขาไปในไลน์อ่ะกดตัวนี้กดตัวนี้ก่อนอื่นหมดก่อนเจ้าจะขายเครื่องจะอย่างนี้ คนอื่นหมดเขาจะขั้นตอนตัตงแต่แรกเลยหนึ่งเจ้าต้องทายหูปโปรไฟล์ให้มันดีๆใส่เสื้อสูทให้มันดีๆให้สร้างความเชื่อถือให้ตัวเองก่อนทั้งอาจารย์ผูนสอนนะบ่ิจาค้เขากลุมเนี่ยก็คือแบบสําหรับรใจแล้วนะมันมันก็คือย้อนแย่งกันกันกบบรใจเลยในขอตัวนี้นะมุมมองของบรใจแบบโบกี้ยวว่าเจ้าจะแต่งตัวดีหรือแต่งตัวบดี ขอแต่ว่าเจ้าเนะี่ยมีความหัาผพิชอบเพียงพอพ่อจิตแดงตัวดีท่านใดกับชีวิตจริงเจ้าบบเป็นนั้นั้นมันกับโมีความหมายคือเก้าสำหรับเบาใจนะให้เปลี่ยนโปรไฟล์ดีๆแล้วก็ให้โพดเครื่องมือนึงเท่าไรเท่าไรตื่นมาเจ้าก็ต้องเปิดนาฮานก่อโพดขายเครื่องมือนึงขั้นต่ำสามเทือให้โพดขายเครื่องนะสำหรับเฮาโอ้ยมันบบเป็นแน่ได้ไปไปโพดเนี่งกระโดเดียวหอด หาหกเธอมันกระบอเป็นตายอยู่แล้วคนเขาใช้ลำค้านและอีกอย่างสร้างความเส่อถือนี่เป็นไปว่าได้คือว่าใจได้ล่มแบบนี้ก็จริงล่มแล้วเขาจริงดึงเข้าไล่นะคันว่าผู้ใดใช้ค่อยขายเครื่องค่อยกระขายแต่ว่าเอาเป็นว่าเป็นกําไรซะกินกําไรคือให้ค่อ,คอยขายได้เท่าใดกับกำไรเป,เปิดเปิดสิ้นเอาก็ได้เพราะคอยมีฐานฐานแฟนคลับค่อยมีแพลตฟอร์มก็คือ แฟนเพจแล้วก็ยูทูบเฟสบุ๊คบมดแมีเด้ซื้อผู้ติดตามกั็หลายหลายแสนคนอยู่ให้เป็น,ปน,น,นแบบนั้นแต่นี่ไปแนะนำให้ค่อยทางที่ว่าให้ค่อยแต่งตัวดีๆให้ช่างหน้าเสื้อถือสาหรับค่อยก็เลยว่าควบบรจาเป็นต้องแบบนั้นคนใดที่หู้จักตัวตนค่อยแท้เป็น F C ค่อยแท้ที่จะชื่อเครื่องขายซอย,อยค่อยแท้เขาก็มั่นใจได้ว่าค่อยก็คือในน้าคําว่าเบใจทมัยค่อยแต่งต อันคองดีๆขี่รถลูขี่รถในอย่างมันกับโบแมนมันบริเวณตัวตนของข่อยซ้ำว่าขันข่อยเม,ม่นอยู่ข่อยไปยืมรถเขามาขี่ให้มันลูลาอีอย่างแต่งตัวดีๆใส่สูตรใส่อย่างแต่ความจริงแล้วข่อยบอริได้อีอย่างกระซัมํมมันก็เท่ากับว่าตัวผู้บริโภคมันก็เลยบอบเขาเป้ากันกับตัวของบอรใจเขาก็เลยว่าจอทังซี่เฮาห่่หมงานบริได้กันแบบนี้ คันว่าเจ้านําเสนอเออทังว่าเจ้ามีโกดังห้องงานทางใดติโตมหาเออคอยยังให้เจ้าขายเครื่องตัวนี้ตัวน,วนี้เจ้ากินเปอร์เซ็นต์เอาเดอ้อแต่ว่าในขอ้อตัวนี้ข้อก็ต้องได้มั่นใจว่าเครื่องของโอ้เหลือมืดนะเครื่องของเจ้านี้ได้คุณภาพแท้บอได้แท้บอคันว่าการตัวผู้บริโภคนี้คอยเมนปฏิเสธทันทีอยู่แล้วในค้อมาแต่งหูปอไฟให้ไปเฮ็ด ที่ว่าเขาห่วงไปซีอน,นั่นซีอนี่มันกับโบแมนป็นบอดนั่นโบนี่มันมันโบแมนเข้าบด้ต้อตงการบบนั้นเขาแค่ต้องการอยากขายเครื่องเจ้าเจ้าสปอร์ตเอาเครื่องให้เขาขายโบเขาขายให้เจ้าเรื่องตัวเรื่องอย่างค่อยบอตัวอยู่แล้วพอค่อยก็มีฐานแฟนคลับมีในคอตัวนี้ยู่ยนะคือแล้วมันก็เลยไปกันเพราะให้มันเป็นบัน,นด้พี่น้อง อันนี้คือชีดาฟว่เพิ่มเติมนิดนึงกันเขาฟ้อ,องเขาอยางนั้นก็คือเกี่ยวกับอันเดือยไอคอนนี้ประจัยโบได้เป็นโบเมนผู้เสียหายว่าอีกเช่นหนึ่งย่ำโบแมนผู้เสียหายโบแมนผู้ที่เคยลงทุนแล้วก็บโบแมนผู้ที่ได้เงินนําบริษัทนี้ก็คือมาเล่าประสบการณ์ที่เกือบได้ไปห่วมงาน่ซืแค่นั้นคลิปนี้ก็ถ้าจังไดร่ปรจัยก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องในาที่นี้ ถ้าถึกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิง่งแจ้งเตือนนำเพื่อสีบัวพาดคลิปใหม่ๆนะเพื่อนเนาะโอเคบ๊ายบาย